ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ อาถรรพ์ตุ๊กตา เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณนอ นามสมมติครับคุณนอเล่าว่า เหตุการณ์ที่จะเล่านี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจผมอย่างแรงถึงมันจะเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว แต่ผมก็ไม่มีวันลืมได้เลยย้อนไปช่วงนั้น คนจะนิยมแต่งบ้านแต่งร้านอาหารแนวบาหลี เคยเห็นไหมครับ พวกแนวหินหินมีรูปปั้นหน้ากากแปลกๆมาตกแต่ง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแนวนี้ก็เลยหามาจะแต่งบ้านบ้าง พยายามสืบเสาะหาของแต่งบ้านแท้ๆจากบาหลีไปเดินหาตามจตุจักรบ้าง ตามที่เขาขายกันบ้างซื้อต่อจากคนรู้จักบ้างไม่นาน บ้านผมก็เต็มไปด้วยของตกแต่งแนวบาหลีที่ผมชื่นชอบมาก และแฟนผมตอนนั้นก็ชอบเช่นกันมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็เล่นคอมตามปกติแล้วนึกยังไงไม่รู้เข้าเว็บ eBay ไปดูของแต่งบ้านแนวบาหลีนี่แหละ ก็เลื่อนๆดูไปเรื่อยจนไปสะดุดตากับของชิ้นหนึ่ง มันเป็นตุ๊กตาใส่หน้ากากลักษณะเหมือนตุ๊กตาชักใยมีสายระโยงระยาง ผมเกิดอยากได้ขึ้นมาจะเอามาแขวนให้ลูกสาววัยห้าขวบดู แต่ดูราคาแล้วมันก็เอาเรื่องอยู่แต่คนขายมันเขียนว่าต่อราคาได้ ผมก็ลองต่อราคาดูเล่นๆใส่ราคาถูกๆเลยค่ะว่าถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ในใจก็แอบลุ้นให้ได้ หลายวันต่อมาก็ไม่มีเมลตอบกลับจากเจ้าของสักที ผ่านไปเป็นเดือนจนผมลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทพอนึกขึ้นได้ ก็รีบเปิดเว็บไปดูอีกทีปรากฏว่ามันไม่มีแล้วสงสัยเขาคงขายไปแล้ว ผมก็นึกเสียใจอยู่เหมือนกันแต่ก็พยายามทำใจ ชั่วใจเดียวมีเสียงเมลเข้ามาก็เลยเปิดอ่าน ปรากฏว่าเป็นเมลเจ้าของตุ๊กตานั่นเองผมดีใจมาก รีบลนลานอ่านสรุปใจความได้ว่าเขาตกลงจะขายให้ผมในราคาที่ถูกกว่าที่ผมต่อเสียอีก ผมไม่คิดอะไรมากรีบตอบตกลงและชำระเงินทันที รอของอีกเกือบเดือนในที่สุดตุ๊กตาตัวนั้น ก็ได้มาแขวนอยู่ในห้องนอน ผมเป็นที่เรียบร้อย ครั้งแรกที่แฟนและลูกสาวผมเห็นตุ๊กตาตัวนี้ พวกเธอทำหน้าไม่ค่อยชอบแฟนผมบอกมันน่ากลัว ไปซื้อมาทำไม ส่วนลูกสาวนี่ไม่เอาเลยบอกป้าเอาไปทิ้งเลย หนูไม่ชอบหนูกลัวต้องพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นาน สองสาวถึงยอมให้เก็บไว้ได้แต่ห้ามเอามาไว้ในห้องนอน ให้เอาไปไว้ในห้องอาหารแทนเวลาผ่านไปผมก็ยังไม่เลิกเห่อเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ถ้าว่างเมื่อไหร่เป็นต้องจับลงมาขัดขัดถูถูเมื่อผมพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ตุ๊กตาตัวนี้น่าจะเป็นของเก่าแก่ไม่ใช่ทำขึ้นใหม่ ดูจากสีของผ้าที่เป็นชุดสีแดงสลับดำของตัวตุ๊กตามันหมองๆมีคราบเป็นจุดๆดำๆตามอายุผ้า มีบางจุดที่เก่าจนเปื่อยดูจากด้ายที่ใช้เย็บก็ออกสีน้ำตาลอมเหลืองเก่าๆ พวกหมุดโลหะที่ใช้ปักบนเสื้อผ้าก็หมองมีคราบสนิมจับบางจุด แต่ที่น่าสนใจคือที่ใบหน้าของตุ๊กตาทีแรกเข้าใจว่ามันทำจากพลาสติกสมัยใหม่ แต่พอได้ลองจับพิจารณาแล้วมันทำมาจากกระเบื้องเถาคล้ายๆพวกชามจีนหรือถ้วยสังคโลก ที่เมื่อยิ่งผ่านเวลานานเนื้อกระเบื้องจะมีลายเขาเรียกว่ามันลาน ที่จะเป็นเส้นๆขึ้นตามเนื้อกระเบื้องถ้าจินตนาการล้ำไปอีก มันก็ดูจะคล้ายๆเส้นเลือดบนใบหน้าคนเหมือนกันนะ ผมพิจารณาตุ๊กตาอยู่นานคาดว่าอายุของมันน่าจะนานกว่าอายุของผมหลายเท่าแน่ คิดในใจโชคดีจังว่าได้ของโบราณราคาถูกเหมือนตุ๊กตาตลาดนัด ผมใช้เวลาอยู่กับตุ๊กตาตัวนั้นนานขึ้นขึ้นทุกวันจากวันละไม่กี่นาที จนกลายเป็นชั่วโมงจนแฟนผมเริ่มตัดพ้อว่าสนใจแต่ตุ๊กตาไม่สนใจลูกเมียเลย คอยดูน่าจะเอาไปทิ้งผมเลยต้องวางมือจากตุ๊กตาชั่วคราว หันมาสนใจลูกเมียให้มากขึ้นทั้งที่ในใจก็อยากจะจับมันทุกนาที แต่ไม่อยากทะเลาะกับแฟนเลยจำใจต้องแขวนมันกลับที่เดิม หลายเดือนต่อมาเหตุการณ์ประหลาดๆเริ่มเกิดขึ้นในบ้านผมครับ ลูกสาวชอบมาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงคนมาเคาะห้องตอนดึกๆแทบทุกคืน ได้ยินเสียงเพลงเสียงเด็กร้องแต่ผมกับแฟนไม่เคยได้ยินอะไร เลยคิดแต่ว่าลูกคงโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจตามประสาเด็ก หลังจากนั้นไม่นานลูกสาวผมก็เริ่มป่วยทีแรกคิดว่าปวดปกติธรรมดา ก็พาไปหาหมอหมอบอกไม่มีอะไรน่าห่วงแค่เป็นหวัดนิดหน่อย ก็พากลับมาพักที่บ้านแต่อาการลูกสาวก็ไม่ดีขึ้นเลยแกจะไม่อยากลุกจากที่นอน ทั้งๆที่ไข้ก็ไม่มีแล้วข้าวก็ไม่ยอมกินขนมที่ชอบกินซื้อมาให้ก็ไม่กิน ตกดึกสักเที่ยงคืนก็จะตื่นแล้วลุกขึ้นมาเล่นเหมือนปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางทีผมนอนนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงลูกสาวรื้อของเล่นออกมากองแล้วเล่นคนเดียว คุยคนเดียวเหมือนกับมีเพื่อนเล่นด้วยซึ่งแกไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ด้วยความง่วงและเหนื่อยจากการทำงานผมก็ไม่ได้สนใจคิดว่าเด็กๆก็คงเป็นแบบนี้แหละ ได้แต่บอกไปว่าเล่นเบาๆนะป๊ากับแม่จะนอนง่วงแล้วก็เก็บของเข้านอนนะลูก ซึ่งเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้บ่อยๆลูกสาวจะนอนตอนเช้าถึง เย็น จะตื่นมาเฉพาะตอนเรียกมากินข้าว กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะรีบไปนอนต่อแล้วไปตื่นอีกทีตอนดึกๆซึ่งมันผิดวิสัยเด็กเอามากๆผมเริ่มสงสัยมากขึ้นเลยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอเด็ก เขาบอกอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เด็กบางคนก็มีพฤติกรรมแปลกๆช่วงหนึ่ง แล้วก็จะเลิกไปเองคอยสังเกตดูละกันผมก็เลยไม่คิดอะไร ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเรื่อยมาจนคืนหนึ่งดึกมากแล้ว ผมตื่นขึ้นมากลางดึกมองหาลูกในห้องไม่เจอ เลยคิดว่าแกคงเดินลงไปข้างล่างแน่ๆเลยเดินตามไปดู แล้วผมก็เจอลูกสาวผมอยู่ในห้องอาหารแต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกคือ แกรำครับไม่รู้ว่าจะเรียกรำหรือเต้นดีท่าเหมือนการเต้นแบบชาวเผ่านะครับ กระโดดกระโดดแล้วเต้นเต้นแล้วก็เอามือขึ้นมาทำท่าเหมือนรำผมตกใจมาก แกไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนผมรีบเปิดไฟให้สว่างทั่วบ้าน แล้ววิ่งเข้าไปอุ้มลูกทั้งๆที่ยังเต้นอยู่พาวิ่งขึ้นห้องนอนทันที ผมรีบปลุกแฟนมาเล่าทุกอย่างให้ฟังผมถามลูกว่าลูกทำอะไร ไปเต้นอยู่ในห้องอาหารทำไมลูกทำหน้างงบอกหนูก็นอนอยู่นี่ป๊า ป๊ามาปลุกหนูทำไมผมกับแฟนนี่เหวอเลยครับ เหตุการณ์มันชักไม่น่าไว้ใจแล้วลูกผมเป็นอะไร จะว่าละเมอเดินหรือก็ไม่แน่ผมไม่มีข้อสรุป ผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ผมฟังแม่ให้สร้อยพระสายสิญจน์มา บอกเอามาใส่ให้ลูกเรียกขวัญผมก็ทำตามแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ลูกผมยังคงเล่นคนเดียวยังคงละเมอลงมาเต้นที่เดิมประจำช่วงนั้นผมเครียดมากๆเคราะห์กรรมผมยังไม่หมดนอกจากลูกจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ แฟนผมดันเริ่มมาป่วยอีกคนแต่อาการของแฟนผมแปลกป่วยเหมือนมีแค่อยู่ สามถึงสี่ วัน แล้วอยู่ๆก็พูดไม่ได้เดินไม่ได้ซะอย่างนั้นผมรีบพาส่งโรงพยาบาลเช็คอย่างละเอียด สแกนสมองด้วยเพราะกลัวว่าเส้นเลือดจะแตกในสมองแต่ผลก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ทุกอย่างปกติสมบูรณ์หมดหมอยังงงว่าเกิดจากอะไร ตรวจเลือดเพราะเชื้อที่คิดว่าจะเป็นไปได้ทั้งไข้สมองอักเสบเชื้อต่างๆนานา ผมจำไม่ค่อยได้แต่ผลคือปกติไม่ติดเชื้ออะไรเลยจนหมออายุกรรมบอก จะส่งแฟนผมไปแผนกจิตเวชแล้วกันเพราะเคยมีเคสคนไข้อาการทางจิตเวชที่อยู่ๆก็ไม่เดินไม่พูดไม่กินคล้ายๆแฟนผมแต่ส่วนน้อยมากที่จะเจอสักคน สรุปแฟนผมถูกส่งต่อไปแผนกจิตเวชตอนนั้นแฟนผมพูดไม่ได้ คือจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมาแต่ยังรับรู้ทุกอย่างผมเรียกชื่อ แฟนก็จะกระพริบตารับว่าเข้าใจได้รักษาอยู่จิตเวชหนึ่ง เดือน อาการแฟนผมไม่ดีขึ้นเลยจนทางครอบครัวแฟนให้ย้ายโรงพยาบาลไปรักษาต่อที่กรุงเทพ ช่วงนั้นผมเครียดจนแทบเป็นบ้าเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวผม ลูกผมก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมจนผมต้องติดกลอนเพิ่มที่ประตู ให้อยู่สูงเกินเอื้อมถึงจะได้ออกจากห้องตอนดึกๆไม่ได้ซึ่งก็ได้ผลครับ ลูกสาวเอื้อมเปิดกลอนไม่ถึงก็เลยไม่ได้ลงไปรำข้างล่าง แต่กลับกลายเป็นว่าแกรำในห้องนอนเลยครับจนผมขาดสติ เพราะปัญหาประเดประดังเข้ามาจนผมหลุดจำได้เลยคืนนั้นผมลงมือตีลูก ทั้งๆที่ปกติผมไม่เคยตีเลยวันนั้นผมทำลงไปได้ยังไง ผมตีไปร้องไห้ไปปากก็ตะโกนหยุดได้แล้วป้าบอกให้หยุดไง มารำบ้าบออะไรป้าไม่ชอบผมตีลูกไปสิบกว่าทีได้จนสติผมเข้าร่าง ลูกผมนั่งตัวสั่นแต่ไม่ร้องเลยสักแต่ลูกถามผมว่าป้าเป็นอะไร ผมลงไปกอดลูกแล้วร้องไห้ไม่หยุดผมไม่ไหวอีกแล้ว สติผมไม่สมประกอบที่จะเลี้ยงลูกได้เช้าขึ้นมาผมโทรหาแม่ของแฟน เล่าทุกอย่างให้ฟังแม่แฟนบอกไม่เป็นไรเดียวจะเอาลูกมาเลี้ยงให้สักพัก ให้ผมสติดีขึ้นก่อนแล้วจะเอามาส่ง บ่ายวันนั้นแม่แฟนก็มาเอาลูกผมไปเลี้ยงให้ ผมมานั่งสงบสติอารมณ์ อยู่พักใหญ่จนใจเย็นลงแล้วก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมานั่งหาอะไรกินที่ห้องอาหาร ขณะกำลังกินอยู่สายตาผมก็เหลือบไปมองเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นเข้าโดยบังเอิญ ผมไม่รู้ว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่าผมรู้สึกว่าไอ้ตุ๊กตานั่นมันกำลังยิ้มให้ผมแบบเยาะเย้ย แต่ด้วยความโง่หรืออะไรของผมตอนนั้นก็ไม่ทราบได้ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรกินอิ่ม ล้างจานชามเสร็จก็เดินขึ้นห้องล้มตัวนอนแล้วหลับไปด้วยความเพลีย มารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อหูผมได้ยินอะไรบางอย่างอยู่หน้าห้อง เสียงเหมือนหนูหรือสัตว์ตัวเล็กๆมันกำลังเดินอยู่ข้างนอก ผมได้ยินเสียงฝีเท้ามันเบามากแต่ก็ได้ยินเสียงมันมาหยุดที่หน้าห้องผม แล้วได้ยินเหมือนเสียงกระซิบอะไรบางอย่างผมพยายามฟังแต่ไม่รู้เรื่อง มันเหมือนเสียงซุบซิบซุบซิบเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้จนผมทนไม่ไหว ลุกขึ้นจากที่นอนไปเปิดประตูออกไปดูแต่ก็ไม่มีอะไร ผมสงสัยว่าผมคงกำลังจะเป็นโรคประสาทแล้วมั้งวันรุ่งขึ้น ผมก็โทรไปถามไถ่แม่แฟนว่าลูกสาวผมเป็นยังไงบ้าง ดึกๆยังลุกขึ้นมารำอีกหรือเปล่า คำตอบที่ได้คือไม่และลูกสาวผมหลับสนิททั้งคืน เช้าก็ตื่นมากินข้าวมาเล่นตามปกติไม่นอนกลางวันนานๆ เหมือนตอนอยู่บ้านผมผมก็งงๆแต่ก็ดีใจที่ลูกสาวกลับมาเป็นปกติแล้ว ส่วนแฟนผมก็มีข่าวดีตั้งแต่ไปรักษาที่โรงพยาบาลใหม่ แฟนผมเริ่มกินข้าวปลาได้แล้ว จากที่เคยพูดไม่ได้ก็พูดได้แล้ว และนอนทั้งวันทั้งคืนข่าวดีๆเริ่มเข้ามาหาผมบ้างแล้ว ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นผมก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดิมครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดว่ามีอะไรผิดปกติเช้าก็ออกไปทำงาน เย็นกลับมาบ้านแต่ก็รู้สึกบ้านมันวังเวงเย็นๆชอบกล ทั้งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆโทรหาลูกทุกวัน แกดีขึ้นสดใสช่างคุยช่างพูดเหมือนเดิม ไม่เคยลุกมารำตอนดึกๆอีกเลย แฟนผมก็เริ่มเดินได้แล้วอยู่ในช่วงกายภาพบำบัดทุกคนเริ่มดีขึ้นขึ้นแต่ ผมกลับเริ่มแย่ลงครับสุขภาพผมเริ่มแย่เริ่มป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ กลางคืนเวลาผมนอน ผมจะสะดุ้งตื่นมาเกือบจะทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีตลอดทั้งคืน จนร่างกายผมเริ่มไม่ไหวเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ไปทำงานก็เอาแต่หลับไปหาหมอขอยานอนหลับมากินก็ไม่ช่วยอะไรเลย จนหลังๆผมเริ่มไม่โทรหาลูกหลายวันเพราะไม่มีแรง จนแม่แฟนเริ่มโทรมาหาผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เล่าให้แกฟังไปแกก็ได้แต่ให้กำลังใจ ว่าผมคงเครียดมากไปพักผ่อนน้อยอย่ากังวลเรื่องลูกมีไปเลยแกดูแลได้ทางนั้นมีคนเยอะ ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคแล้ว ตอนนี้ผมนอนหลับไม่ได้ผมไม่มีแรงทำงานข้าวปลาไม่อยากกิน น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วเช้าวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาเปิดคอมเพื่อเช็คงาน ปรากฏว่าผมได้เมลฉบับหนึ่งมาชื่อมันคุ้นๆเลยเปิดอ่านดู ใจความในเมลถามผมว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ตุ๊กตาที่ซื้อไปยังอยู่ไหม ผมก็แค่อ่านแต่ขี้เกียจตอบกลับ เพราะไม่มีอารมณ์จะทำอะไรสองวันต่อมา ก็มีเมลมาอีกด้วยข้อความเดิมผมชักสงสัย และมันจะอะไรกับผมนักหนา ผมเลยตอบกลับไปว่า I am fine the puppy is fine too กูสบายดีตุ๊กตาก็ยังอยู่ดี วันต่อมามันก็เมลมาอีกบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ให้ขายตุ๊กตาตัวนั้นต่อซะ ผมหัวเราะเลยบ้าหรือเปล่าอยู่ดีๆเมลข้ามโลกมาเพื่อบอกให้ผมขายตุ๊กตานี่นะ ผมเลยไม่ตอบกลับเมลของมันอีกเลย จนเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์อาการผมก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ยังคงหลับหลับตื่นตื่นตลอดคืนร่างกายแทบยืนไม่ไหวละ จะน็อกให้ได้ผมลางานไปเป็นอาทิตย์แล้วถ้าขาดอีก คงจะต้องโดนไล่ออกเลยพยายามฝืนสังขารไปทำงาน เพื่อนคนนี้ค่อนข้างสนิทกันครอบครัวเขาเป็นผู้คนทรงเจ้าตั้งศาลดูฮวงจุ้ยอะไรแบบนั้น ผมก็เล่าให้มันฟังมันบอกว่า งั้นวันเสาร์นี้ขอมันกับป้ามันไปบ้านผมหน่อยได้ไหม จะไปดูฮวงจุ้ยให้ฟรีๆผมก็ตอบตกลงไปพอวันเสาร์ เพื่อนผมกับป้ามันก็มาที่บ้านผมเปิดบ้านต้อนรับ แล้วคุยกันพักหนึ่งจากนั้นป้าแกก็ขอเดินดูบ้านหน่อย จะดูให้ว่ามีอะไรดีไม่ดีแล้วป้าเพื่อนผมก็เดินเข้าห้องนั้นออกห้องนี้ สุดท้ายก่อนกลับป้าเพื่อนมาบอกผมส่วนตัวว่า บ้านผมมีของไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งในห้องอาหารให้รีบเอาไปทิ้งซะไม่งั้นจะเดือดร้อน อาจถึงชีวิตได้ผมก็ถามป้าเพื่อนว่ามันคืออะไรครับ ป้าเพื่อนบอกว่าตุ๊กตาที่แขวนอยู่ที่ผนังนั่นน่ะ ผมแทบกลั้นหัวเราะไม่อยู่คิดในใจตุ๊กตาเนี่ยนะจะทำอันตรายถึงชีวิต แต่ผมก็พยายามไม่เถียงอะไรแล้วไปส่งเพื่อนกับป้าที่หน้าบ้าน พอเสร็จก็เดินเข้ามาที่ห้องอาหารหยิบตุ๊กตาลงมาจากที่แขวน มานั่งพินิจพิจารณาแล้วพูดกับตุ๊กตามึงเนี่ยนะจะทำกูถึงชีวิต ลองดูดิตัวแค่นี้นะจะกระทืบให้แบนเลย พูดจบก็จับมันไปแขวนไว้ที่เดิม แต่ไม่รู้ผมคิดไปเองอีกหรือเปล่า เหมือนตุ๊กตามันจะแสยะยิ้มให้ผมอีกแล้ว และผมลืมคำแนะนำของป้าเพื่อนผมไม่ได้เอาตุ๊กตาไปทิ้งตามที่บอก หลังจากนั้นไม่นานตัวผมก็ดูเหมือนอาการจะเริ่มดีขึ้นแล้ว นอนหลับได้ตามปกติไปทำงานได้แล้วแฟนผมก็เริ่มหายดีเดินได้พูดได้ปกติ จนออกจากโรงพยาบาลแม่แฟนโทรมาบอกผมว่า อีกอาทิตย์จะพาแฟนกับลูกกลับมาหาผมที่บ้านและผมดีใจมากครับที่เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไปสักที ผมเริ่มถูบ้านเก็บกวาดบ้านเพื่อต้อนรับแฟนกับลูกสาว เก็บกวาดจนมาถึงห้องอาหารตาก็เหลือบไปเจอตุ๊กตานั่นอีกแล้ว แต่คราวนี้ผมรู้สึกไม่ชื่นชอบมันแล้วรู้สึกไม่อยากเห็นมันอีกเพราะอะไรก็ไม่ทราบ ผมเลยพูดกับมันว่าเบื่อแล้วว่าไปนอนอยู่ในกล่องแล้วกันนะ ผมเดินไปหากล่องเปล่าที่ห้องเก็บของได้กล่องใส่หม้อหุงข้าวมาใบหนึ่ง ผมเอาหม้อหุงข้าวออกแล้วเอาตุ๊กตาใส่แทนแล้ววางไว้ที่ห้องอาหารนั่นแหละ เวลาผ่านไปจนแฟนและลูกสาวผมกลับมาบ้านทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี ไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายๆอีกเลยจนถึงวันปีใหม่ ที่บ้านแฟนผมเขาจะมีงานเลี้ยงกันซึ่งปกติผมต้องเป็นคนพาแฟนกับลูกไปทุกปี แต่ปีนั้นผมติดงานอะไรสักอย่างนี้และเลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวขอ เคลียร์งานก่อนแล้วจะตามไปอีกวันให้แฟนขับรถพาลูกสาวล่วงหน้าไปก่อนเลย แฟนผมก็โอเคจัดแจงเก็บของเตรียมขึ้นรถไปงานเลี้ยง แล้วแฟนก็ถามผมว่ากล่องหม้อหุงข้าวที่อยู่ในห้องอาหารนี่ เรายังไม่เคยใช้เลยใช่ไหมตอนนั้นผมก็ยุ่งๆเลยตอบว่าใช่แล้ว ซื้อมาก็เก็บไว้ตลอดเลยไม่เคยใช้แฟนบอกนั้นขอเอาไปนะ เพื่อหุงข้าวทำอาหารอะไรให้เด็กๆกินผมก็ตอบเอาไปเลยจ้ะ โดยที่ผมลืมไปเสียสนิทเลยว่าในกล่องมันไม่ได้มีหม้อหุงข้าวแล้ว หลังจากเก็บของเรียบร้อยแฟนก็ออกรถไป ผมปิดรั้วหน้าบ้านแล้วกลับเข้ามารีบทำงานต่อให้เสร็จทัน พรุ่งนี้จะได้ตามแฟนกับลูกไปเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนเห็นจะได้ ผมได้รับโทรศัพท์จากแม่แฟนบอกให้รีบมาที่โรงพยาบาลแถวแถวอ่างทองด่วนเลย รถแฟนผมที่ขับไปถูกชนแฟนผมเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาล ผมรีบทิ้งทุกอย่างคว้ารถขับไปทันที ที่โรงพยาบาลกำลังวุ่นวายกันมากกว่าจะจบเรื่องก็เกือบเช้า สรุปแฟนผมเข้าห้องผ่าตัดเพราะมีเลือดออกในช่องท้องจากแรงกระแทก ส่วนลูกสาวผมก็หนักไม่แพ้กันผมรอจนเช้าหมอออกมาบอกว่า แฟนผมปลอดภัยแล้วแต่ลูกสาวผมไม่รอดแต่แรกแล้วเพราะกระดูกคอแตก และมีเลือดออกในสมองแกไม่ได้คาดเบลตัวเลยกระเด็นกระแทกกระจกอย่างแรงจนเสียชีวิต ได้ฟังแบบนั้นผมแทบบ้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วผมร้องไห้เหมือนคนเสียสติจนญาติญาติ แฟนมาช่วยกันปลอบจนดีขึ้นหลังจากสติกลับมาผมก็เริ่มเริ่มถามเหตุการณ์ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรสรุปคือ มีคนเมาขับกระบะแล้วพาไฟแดงมาชนรถแฟนผมอย่างจัง ไอ้คนเมาก็ตายคาที่ในที่เกิดเหตุหลังจากงานศพลูกสาวผ่านไป แฟนผมยังคงรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลส่วนตัวผมต้องไปสอนอไปดูเรื่องคดีความ และรถตำรวจเอาของออกจากรถแฟนผมมาเก็บไว้ที่สอนอกันสูญหาย และให้ผมตรวจดูว่ามีอะไรขาดหายไปไหมผมก็ตรวจดูข้าวของ มีเสื้อผ้าของแฟนของลูกสาวของเล่นเด็กเห็นแบบนั้น ทำผมน้ำตาร่วงออกมาอีกแล้ว จนผมได้พบกับกล่องหม้อหุงข้าวพอผมเปิดออกดูแล้ว เห็นตุ๊กตานั่นนอนกองอยู่ในกล่อง สภาพใบหน้าที่เป็นกระเบื้องแตกคอหักหน้าหันไปข้างหลังสภาพไม่ต่างจากลูกสาวผมที่เสียไปเลย ตอนนั้นตัวผมนี่เย็นว่าผมจับหน้าตุ๊กตาและหมุนคอกลับมา เหมือนมันจะแสยะยิ้มให้ผมอีกแล้วผมปล่อยมันลงกล่อง และรีบใช้ตีนถีบกล่องให้ไปไกลๆตำรวจเดินมาถามว่าของครบไหม ถ้าครบก็เซ็นเอกสารรับไป ผมพยักหน้าบอกครบครับแต่กล่องหม้อหุงข้าวไม่ใช่ของผม คือตอนนั้นผมไม่อยากได้มันอีกแล้วตำรวจก็ให้ผมเซ็นรับของที่เหลือ แล้วเก็บกล่องหม้อหุงข้าวที่มีตุ๊กตาเข้าตู้เก็บหลักฐานและล็อกกุญแจไว้ ผมเดินถือของออกมาจากสอนอมานั่งในรถคำพูดของป้าเพื่อนผมก้องอยู่ในหัว ให้ทิ้งตุ๊กตานั่นซะมันจะทำให้เดือดร้อนอาจจะถึงชีวิตได้ ผมเอามือปิดหน้าร้องไห้โฮคิดโทษแต่ตัวเองว่าถ้าผมทิ้งไปตั้งแต่ตอนนั้น ลูกผมอาจจะไม่ตายก็ได้เป็นเพราะผมเองผมไม่ฟังใคร ผมปล่อยโฮอยู่นานหลังจากนั้นผมก็กลับมาบ้าน สงบสติอารมณ์อยู่นานเวลาผ่านไปหลายเดือนจนเริ่มทำใจได้บ้าง ผมก็ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งว่าด้วยสิ่งลี้ลับอะไรนี่แหละ แล้วบังเอิญได้ไปอ่านบทความที่เขาเขียนถึงตุ๊กตาสาปแช่งของต่างประเทศ สรุปคร่าวๆได้ว่าในบางประเทศถ้าเราเกลียดใคร หากนำตุ๊กตาสาปแช่งที่ภายในบรรจุด้วยธาตุอาถรรพ์ ไปให้เป็นของกำนัลกับศัตรู แล้วศัตรูจะมีอันเป็นไปผมย้อนคิดถึงตุ๊กตาตัวนั้น ที่ผมซื้อมาประติดประต่อเรื่องราว มันก็มีเขาอยู่นั้นเลยคิดเอาเองว่าตุ๊กตาตัวนี้อาจเป็นตุ๊กตาสาปแช่งจริงๆมันอาจตกทอดกันมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้วจนมาถึงมือฝรั่งคนที่ขายให้ผม แล้วมาถึงผมคนที่ซวยที่สุดผมหาเรื่องเข้าบ้านตัวเองแท้ๆผมเสียใจ น้ำตาไหลพรากอีกครั้งป้าขอโทษป้าทำให้หนูต้องตาย แล้วผมไม่เคยให้อภัยตัวเองเลยถึงเวลาจะผ่านมานานแล้วก็ตาม ผมยังจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้ดีผมรื้อบ้านใหม่ ทุกตุ๊กตาทุกตัวไม่อยากเห็นสภาพเก่าๆอีกแล้ว และที่แน่ๆผมจะไม่ซื้อตุ๊กตา ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าอีกต่อไปตลอดชีวิตผมเกลียดตุ๊กตามันพรากหัวใจผมไป ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ